สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ยกครัวมาเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้ามาทั้งบ้านเลยเด้อต้องให้แม่เพิ่นเข้าคลิปนำค่ะเพราะว่าน้องยูจั่งค่อยสิอยู่นะคะมื้อนี้นี่หล่าสิมาตำบักหุ่งให้อีแม่เพิ่นกินกับเพชรมิวสิกเด้อค่ะเด้อเอาตำก่อนเลยบักหล่าอย่าตื่นเสียงครกเด้อ
โคกดังสองที
อืม
ทำได้หมด
ตำไปย้านลูกตื่นไปพี่น้อง
ยูบอกยูจะมาขายส้มตำอ่ะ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 มา
อือฮึ
น้องจูบอกเด็ก
ใส่บักเขือเทศค่ะพี่น้องจ้า
ๆมันจนตะกอบ
เออไม่ใช่ว่าขยับมาสิจ้า
มันใจหาไปจากขอบแบบนั้น
อืม
ยังไม่เจอผมขายส้มตำ
นี่ ขายส้มตำนะคะวันนี้น่ะอย่าหายเด้อลูกวันนี้อยู่ขายส้มตำครับบักนาวพี่น้อง
เออ โอ้
ไม่จะอยากตั้งข้อ
อืม
ตัวนิดเดียวนะลูก
อืม
ไม่จะอยากไปตั้งหลายบ่ได้ลูก
เอาปรุงรสพี่น้องใส่น้ำตาลเอาป้าเอาไปมาแบบชิวๆเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องหลายคนน้ำปลานะคะแล้วก็ผงนัวเด้อค่ะคือหอดน้องยู่บอกว่าเอาน้องยู่เขาคลิปแน่
โอ้
หูเลอหรือตด
เลย
เลอ
มันอยู่ถึง
เลย
อันนี้น้ำปูนะคะปิดฝาด้วยป้าเอาฝา
เวลาปุ๊บก็จะ
อืม
อืม
อ้าว
ไม่
อืมกลิ่นหอมจ้ะ
น้ำปู
กลิ่นหอมกลิ่นหอม
อยู่ได้กลิ่นหอม
เอานี้ไว้ตรงนู้น
อืม
หอมไม่อยู่
อ่ะ
หอมค่ะ
มีจามด้วย
ไอ้ควันค่ะ
ไอ้พี่ไหม
อืม
น้ำปลาร้าจ้ะ
มีจามด้วย
ปลาร้าอีล่าพากินด้วยค่ะพี่น้อง
อืม
ตำง่ายๆนี่นะ
อืมไม่ให้นะ
ตำบ่ยากหรอกค่ะพี่น้อง
ใครตำไม่เป็นกันเนี่ยดูวิธีตำเลย
ตำง่ายมากทับพี่หนึ่งทับพี่หน่อยเด้อค่ะตำบักหุ่งครกหนึ่งเนี่ย
ใช่สุด
บักหน้ากับเปี้ยงสองเปี้ยงเท่านั้นนะพี่น้อง
สุดยอดเลยเนี่ย
บ่มักน้ำตาลก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะผู้ใดมักก็เพิ่มจักเอ้าเครื่องซ้อนซ้อนตบหนึ่งก็ได้แล้วแต่อันนี้เขาตำให้มันเข้าเครื่องกันได้ข่อยแตกแต่ข่อยก็กินบ่ได้เด้พี่น้อง
ได้ไหล
หอมเนาะ
หอมหอมจนดื้อจาม
อ๋อคุณยูบอกว่าจิ้วอ่ะ
ดูบอก อ่ะ ซิมเบิงป้าเอาช้อนมาตักชิมเลย
อยากอยากให้นะน้ำเยอะๆก็นี่แหละมะเขือเทศนะครับ
ใช่
ใส่ไปเลย
เป็นไง
เพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึง
แม่ไม่กินเปรี้ยวจัดอ่ะ
เอาใส่เลย
มันมีแต่กิ้มไหม
เอาเหรอ เอาเหรอ
อืม
วันนี้อันนี้มากินสมค่ะ
อืมยังไม่นัวยังไม่นัว
เอามักสมกับไส้ให้
อืม
อะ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 ไรอะไรลูกลูกจะเอาอะไรกินส้มตำเหรอ
กินไหมลูก
อ่าอ้าปากอับอับ อยู่เอามาจ้อมตามดังอีกที่ป่ะ
เส้นบักคุ้งค่ะฝานแล้วก็แช่น้ำเย็นใส่น้ำแข็งเด้อใส่น้ำเย็นมันต้องค่อยกรอบนะคะพี่น้อง
ใจเย็นไว้นะใจเย็นไว้
อ่ะป้าเอาไป
บ้านเซ็ตกะใส่เย็นนะ
เอาเอาใส่หมดบอสขนาดนี้พ่อกระเทือน
เออเดือดนิดเดียวเอง
อืมนี่ไปเหรอ เดี๋ยวพี่น้อง ลานี่โชคดีค่ะกับเพจมิวสิกอะมีแม่เพิ่นเลี้ยงลูกให้แล้วแม่เลี้ยงเองตีกันตายพี่น้องแม่นว่าแม่
อ่ะใส่ไปเลย
<laughs> พอเลี้ยงลูกว่าเป็น
นี่
ยืนยิ้มได้ยิ้ม
เลี้ยงเล็กน้อยก็เลี้ยงยากเนาะคนบ่เคยเลี้ยงเนาะพี่น้อง
มียิ้มยิ้มด้วย
อ่ะได้ยินได้ยินเสียงตำส้มตำ
หอมใช่ไหมยู
ชิมไหมลูก
ป้าเอากุ้งมาใส่
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่โต๊ะอยู่บ่เอามาลด
<laughs> นั่นยิ้มเลยเห็นไหม
เอามาลด
แซ่บแน่เลย
เฮ้ยแซ่บแซ่บ
อยู่จะกินด้วย
ไม่อยู่เหรออยู่แซ่บ
เอา
นี่
พี่น้องมึง
หลาย
ตั้งกรอกนี่นะ
นี่เห็นปะ
คกใหญ่ๆ
เห็นป่ะจ๊ะ นี่หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ อ่ะชิมอีกไหมป้าหรือพอดีแล้ว
มันอยู่บอกว่าแซ่บหลาย
เทเลยเด้อ
นั่นแหละ
นี่ ตำกุ้งสะดุ้ง
บาด นี่กินกันหลายๆคนนี่ร้อยเลย
อ่ะป้าเอาคลุกไป
เสียคนนี่ปะนี่ร้อยเลย
เอาสากไปพร้อมสากบ้างไปนี่เออ
อืม
เอาพี่น้องแล้วกะขนมจีนพี่น้องนี่แหละมื้อนี้ใส่ขนมจีนเส้นใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่อันนี้หนึ่งห่อนะคะนี่
โอ้ได้หลายเนาะ
เนี่ยห้องได้ตอนเนี้ย
หนึ่งห่อสองร้อยกรัมได้เกือบหนึ่งกิโลค่ะ
ได้หลาย
ได้หลายเออ
ห่อเดียวนี่
มันสิฮ้อนอยู่ติ
หอดหอดอยู่แม่เพื่อนอ่ะ
เนี่ย
มันมันหลาย
หนึ่งห่อได้ตอนนี้เลยนะ
เส้นยาวเลยค่ะวิธีวิธีลวกนี่ตามที่หลาบอกได้เด้อพี่น้องตามวิธีที่ทำให้ดูเลยนะคะเอา นี่ เอาไปเส้นยาวเส้นเหนียวนุ่มเมืองดีดน้ำดีค่ะ อยากได้แบบนี้ต้องเฮ็ดตามวิธีที่ล่ะลวกเขียนอธิบายให้เด้อพี่น้องเด้อ
ปาด
เอา
มันเพื่อจริง
เดี๋ยวเด้อ จัดกัน
กินไหมนม
เอาเสร็จแล้วเปลี่ยนมุมกันไปที่นี่พี่น้องกินไปที่นี่
ไก่ปอก เปลี่ยนมุมกันกิน
เป็นวิธีของแม่ม่านค่ะแม่ม่านเลี้ยงลูกว่าเป็นว่าแม่นแม่ม่านแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกว่าเป็นพี่น้อง ตรงนี้แม่นำ เป็นจังได
ต้องกินความเส้น
แซ่บบ่ เส้นยาวด้วยค่ะเราต้องสาวดึงนะคะ เส้นยาวเส้นอวบเส้นใหญ่เหนียวนุ่มเหนียวตุยตุยด้วยพี่น้อง
อร่อย
ถามว่าอดทนได้ไหม อดทนได้พี่น้อง อดทนกินได้ กลืนน้ำลายเอา
อืม
อืม อดบ่กินแหละ
อยากปานใด อยากปานใดก็กินบ่ได้
ลูก
ลูก เทิงแผลเนาะแม่เนาะแผลผ่าตัด มันสิคัน ย้านมันนูนเว้ยพี่น้องอันเรื่องของเรื่อง
มันคัน
เออแม่ว่ามันคันแต่ขนาดว่ากินกับคันเนาะพี่น้อง
อืม
แต่ขนาดว่ากินกับคัน
มันไปไหน
เส้นนี่อร่อยเลย
น่ารักค่ะ
นอนหลับ
นอนหลับพี่น้องครั้งแรกที่น้องยูแบบว่า อยู่ให้หนูได้นี่
คือเพิ่นนอนหลับ
เออปกตินี่
บ่อยู่ดอก
บ่อยู่ได้พี่น้อง
ไม่รับเลย
เออ เมื่ออยากให้พี่น้องเห็น
เข้ากล้องทีไรนี้เป็นอันมารู้กัน
ตำบักหุ่งต่อยปากเขา
อืม แสดงว่าสิมักตำบักหุ่งอยู่นี่น้องยูอะ แต่จามนิดหน่อยนะ
เพิ่นได้ยินเฮาจาม
เออ แม่เบิ่งลูกข่อยที่อยู่ดีแท้ เป็นครั้งแรกพี่น้อง เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่หลาเอาแล้วลูกบ่หบ่ให้ปกติหลาอุ้มลูกนี่สิให้ตลอด
ซ้ำตีกัน
เออ สิให้ตลอดเลยเป็นครั้งแรกที่อยู่จั่งซี้พี่น้อง น้องยู ยูทูบ นี่แหละพี่น้องเบิ่งแม่ยืดเส้นให้พี่น้องเบิ่งเส้นข้าวปุ้น
ก็
ยาวเหนียวนุ่มดีดน้ำดีค่ะเด้พี่น้องเนี่ย
เหนียว
เป็นนั่นสินค้าขายดีติดอันดับเพจกับอ่าเพจอิหล่าพากินกับอ่าใน Shopee เด้อค่ะพี่น้องจ๋าทางเพจจะมีขายเส้นกลางแล้วก็เส้นใหญ่เนี่ยหนึ่งหนึ่งห่อแบบนี้พี่น้อง นี่ เนี่ยหนึ่งห่อขนาดสองร้อยกรัมนะคะพี่น้องจ๋าห่อละสามสิบห้าบาทเด้อค่ะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะที่พี่น้องเพิ่นซื้อไปตำขายไปย่ำขายเด้อค่ะแล้วก็ติดบ้านติดครัวเรือนนะคะน้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะสูตรแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นพิเศษอิหล่าจัดให้เด้อค่ะน้ำปลาร้านะคะซื้อสามแถมหนึ่ง สองร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะพี่น้องจ๋าส่งฟรีพร้อมเด้อค่ะส่วนขนมจีนนะคะพี่น้องสามแถมหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเช่นกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าโปรนี่นี่จริงๆว่าสิว่าจัดแล้วลูกไปสะดุ้ง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเหี่ยวเพิ่นสิสั่นขนเออ
เออเหี่ยวแต่ โอ
เหี่ยวสั่นขนจั่งซั้น
้เหี่ยวแล้วสั่นขนปานผู้ใหญ่พี่น้อง ข่อยตื่นเบิด นี่แหละพี่น้องปกติโปรนี่หลาจะบ่จัดแล้วนะคะแต่ว่าเห็นพี่น้องเพิ่นบางคนบ่ทันโปรบางคนบอกว่าอยากได้โปรเดิมอยู่นะมันคุ้มดีอะจัดให้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าการันตีความแซ่บความนัวความหอมบ่คาวของน้ำปลาร้านะคะมีอย.มีอ่าผลิตจากโรงงานที่ได้รับอ่าเขาเรียกว่า ไอ เอส โอ ใช่ไหมป๊าแล้วก็ จี เอ็ม พี นะคะพี่น้องจ๋าขนมจีนเช่นกันนะคะขนมจีนเนี่ยเป็นแป้งสดเด้อพี่น้องเด้อบ่ใส่สารกันบูดนะคะตากด้วยแดดธรรมชาติ เป็นแป้งสดไม่ใช่แป้งหมักนะคะพี่น้องจ๋าจังอีหลาก็กินได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าไม่มีอืดเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการหมักมานะคะพี่น้อง เมืองน้องยูป้าดแม่มื้อนี้ลูกข่อยคือขายของ
เก่ง
ให้หลากให้หลากเก่งแถวว่า
สั้นขนด้วยนะ
เออมิดอิงติงเนี่ยเนี่ย
มันเหี่ยว
เออ
อาจจะสั้นเดี๋ยว
ถ้ามาอุ้มแบบนี้นี่หนักบ่ หนักเด้อพี่น้องเมือง ต้นกล้ามแขนข่อยนี่เก่งคักแต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ได้เห็นน้องยู ฉันได้แค่นี้แหละค่ะฉันอีกบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวลูกสิแหกหน้าลง
เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่น
เป็นไดคุณแม่บ่ได้เข้าคลิปโดนแล้วแซ่บบ่ค่ะ บรรยายนำเด้อว่ามันแซ่บจังใดพี่น้องเพิ่นต้องคอยสิว่ามันแซ่บอีหลีบ่หรือขี้ตั๋วเพิ่น
เส้นมันเหนียวนุ่มคือเก่า
ข่อยก็น้ำลายแตกนำล่ะ กินบ่ได้ เป็นไดอ้วน
อะไร
หมาก็นั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮียนนี่เลี้ยงหมาคือลูกพี่น้องจ๋า ต้องขออภัยนำเด้อค่ะเด้อ สะออนสะออนสะออน นะเบบีโอนขมี กินได้อยู่ตื่นนะ
เก่งตอนมื้อคืนเจ็บมื้อคืนก็นอนตื่นกินนมเธอเดียว
อันช่วงที่เอามาจากบ้านจากโรงพยาบาลในสามมื้อนะพี่น้องนะเพิ่นให้กลับบ้านได้นะคะอยากสิบอกว่า มือสองมือสามมือที่เนาะแม่นะ
ที่หน้าแล้วเสียหน้าแล้ว
เออสามมือนี่หลาเอานอนน้ำที่พี่น้องเนี่ยเมื่อคืนน่ะ เพราะหลังจากนั้นพี่น้อง นอนน้ำมีแม่ เพราะว่าน้องยู่ บ่นอนบ่แม่นบ่นอนเขาเอายากไหมหลาเอาลูกบ่เป็นน่ะพี่น้องบ่อายเด้อค่ะหลายอมรับตรงๆเลยว่าหลาเลี้ยงลูกท่านนี่เป็นแต่อีพ่อเพิ่นว่า บ่เลี้ยงลูกท่านนี่เป็น แต่อุ้มกับอุ้มท่านนี่เป็นพี่น้อง อาบน้ำท่านนี่ได้เด้อค่ะ <laughs> อยากจะบอกว่าอาบน้ำอาบน้ำลูกยังไม่ได้เลยนะคะ น้องยูถอนหายใจ
นั่นแหละเขาบอกว่าเซ็งแม่
เซ็ง
เมื่อไหร่จะทำให้หนูได้
นี่นะ น่ารักเห็นไหมคะ ปังปัง
เป็นผู้ใหญ่เลย
เพิ่นเบ่งขี่เบ่งเหี่ยวคือผู้ใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เสียงตดนี่ดังกังวานทำไมนะปู ปาด กินไหมปลาร้านะยูรับเต้ยรับเสียดีเลยพี่น้องใหญ่ก็ตื่นหรอตื่นแล้วเขาให้
ปั่นปืนแล้วบิ๊กไอเดินตัดหน้ากล้องอยู่นั้น
หนูนั่งลงลูกอายนั่งลง
เอาให้มัน
มันโดนส้มตำเนี่ยไม่มากินแบบมันเผ็ดนั่งลงเร็วๆโมโม มาเรียกลูกไปฝั่งนู้นไป
ไม่ได้กินกุ้ง
เออมันได้บังกล่องข่อย อืม เอาป้าเอาให้ให้พี่อายแม่เดี๋ยวให้ เป็นได
ไม่กิน
คือสูบปาก
โอ้กินไปกินมาเผ็ด
ใส่ซีหน่วยหนึ่งบักพริกอ่ะ ซีหาหน่วยหนึ่ง
เส้นเส้นยาว
กินเผ็ดบ่ได้
เหนียว
อืม
สะใจ
แต่เส้นมันมันมันเหนียวคือกันเนาะเส้นใหญ่กับเหนียว
อืม แม่นการันตีเลยค่ะ
อืมหลุดปากค่ะ
มันลวกบ่ยากพี่น้อง ถ้าลวกตามวิธีที่หล่า ส่งให้พี่น้องนะคะแล้วก็ติดไปให้อีหล่าติดไปให้หน้าซองพร้อมพี่น้องวิธีลวกลวกจั่งใดเพราะในซองมันมีวิธีอยู่แต่ว่ามันหั้นตัวน้อยแม่ๆป้าๆเพิ่นมองบ่เห็นก็เลยปริ้นแล้วติดให้ใหม่นะคะ ลวกตามที่บอกเลยค่ะน้ำปลาร้านะคะก็ตำไม่ยากพี่น้องบ่ต้องปรุงหยังมากมายพี่น้องเฮาต้องเดี๋ยวก็สิว่าบ่ปรุงจั่งใดเห็นใส่บักหลายตำบักหุ่งมันก็ต้องใส่เครื่องมันค่อยเป็นตำบักหุ่งที่ว่าบ่ปรุงมากมายถึงว่าไม่ต้องปรุงหลายครั้งอ่ะแม่นบ่แม่เนาะที่เดียวจอดจั่งซี้นะ อ่าปลาร้าหนึ่งทัพพีนะคะบ่แม่นทัพพีใหญ่เดะทัพพีกลางๆทัพพีน้อยเฮานี่พี่น้องแล้วก็มะนาวเปียงสองเปียงน้ำปลาหน่อยหนึ่ง น้ำตาลถ้ามักก็ใส่หน่อยหนึ่งจั่งซี้พี่น้องแซ่บเลยตบด้วยอยากให้มันนัวขึ้นก็ใส่น้ำปูไปค่ะพี่น้อง น้ำปูก็มีน่ะตลับน่ะเอาให้เพิ่นพี่น้องในอ้วน
อืมน้ำปู
เนี่ย น้ำปูของคนเหนือเลยนะคะพี่น้องแซ่บ
สุดยอดเลย
การันตีเลยขายดีมากค่ะพี่น้องกระปุกละอ่ายี่สิบห้าบาทจ้ะ ถ้าสั่งร่วมกันกับโปรปลาแดกโปรข้าวปุ้นน่ะข้อยก็บ่คิดค่าส่งดอกพี่น้องไปนำกัน
เอาไปฟรีเลย
อืมเอาไปฟรีเลยโอ้เอาไปเอามาก็ปวดแขนอยู่เด้อ
ลูกค้ามันสั่งกับปุ่นสั่ง
อืม
ปลาแดกมันจะ
อืม
น้ำปู
แม่น แต่กี้ล่ะก็ บ่กินน้ำปูดอกพี่น้องเพราะว่าบ่คิดว่าน้ำปูมันจะมันจะแซ่บเนาะแม่เนาะไม่คิดไงเคยเห็นเคยเห็นเขาว่าแต่น้ำปูน้ำปูน้ำปูมันคืออิหยังไสลองกันนะกะสั่งมาหลายเจ้ามากเลยนะคะมาถูกใจเจ้านี่ล่ะค่ะเลย
แม่น มันสิเพิ่มความ
เออ
หอมเข้มข้นขึ้นอีก
หอมแล้วก็เข้มข้นแล้วก็นัวจากนัวอยู่แล้วนัวคักกว่าเก่าอีก
แม่น นัวเพิ่มขึ้นอีก
มันจะนัวขึ้นอีกแบบเลยค่ะพี่น้องมันจะแซ่บนะคะ อร่อยนะคะน้ำปูอ่ะ
ลูกค้าติดใจน้ำปลาร้า
อืมเป็นสูตรดั้งเดิมเลยค่ะสูตรโบราณของทางเหนือเลยค่ะ ของอ่า
ซื้อไปกินสองขวดตอนนั้นแหละ
ของเจ้านี่ที่เพิ่นเฮ็ดให้ลานี่
กลับมาเป็นโล่เลย
แซ่บสุดแล้วค่ะลาสั่งมาลองกินอยู่ประมาณสามเจ้า ที่เห็นนะคะ เจ้านี้ถูกใจสุดแล้ว แล้วก็ทำดีด้วย น้ำปูนี่ มันเป็นน้ำปูเหมาะสำหรับนำไปประกอบอาหารเด้อพี่น้องเด้อ อย่างเช่นใส่อ่าทำเป็นน้ำพริกน้ำปูนะคะใส่ในส้มตำใส่ในอ่าซุปหน่อไม้ไหมค่ะพี่น้อง เอานำไปประกอบอาหารนะคะบ่แม่นว่าเอาไปจิ้มกินกับ อันผักกับอันคลุกกับข้าวเลยบ่แม่นเด้อมันไม่ใช่น้ำพริกนะคะถ้าพี่น้องอยากได้น้ำพริกเดี๋ยว หลายสิลองซิมลองกินเบิ่งก่อนเด้อถ้าถูกปากอีหลีอั่นจั่งค่อยเอามาขายค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่น้ำปูนี่การันตีเลย
อืมนะ
ลูกค้าก็จะเป็นมันปู
ใช่น้ำปูนะคะไม่ใช่มันปู
มันก็กินคนละเรื่องนี้
อืม ป้าดสะออนบักหลาแท้แม่
คือนอนหลับดีจัง
อืม
เสื้อแรก
นอนรับดีเออ
ที่แม่เอาแล้วนอน
ครั้งแรกเลย ยูจมูกไม่ได้กลิ่นส้มตำเหรอลูก ชุดนี่ ชุดสีชมพูนะเพราะเป็นลายเสือนะคะ น้องยูเกิดปีเสือ เนี่ย ไอจะขย้ำยูให้เข็ดนี่น้องโบอย่ากระโดดลงมาเด้อลูก ถือกล้องแม่ด้วยน่ะ โอ้ยลุ่นลุ่นลุ่นโอ้ย ถอยไป
ถอยออกไปไหม
ถอยออกไปบอ
ถอยออกไปไหมพี่โบ
มาเฮียนี่พี่น้องหลายเฮ็ดบ่แม่สี่หน่วยห้าหน่วย
ขอบปุ่นมั้ย
เออขอบคุณแซ่บ
เปิดเลย
มันเผ็ดเสร็จแล้ว นี่แหละพี่น้องเออ
แซ่บหลาย
กะ เดี๋ยวมันสิยาวเกินเหตุนะคะ พี่น้องจ้ากะ นี่แหละเอาอันน้องยูมาฝากพี่ๆน้องๆแม่ๆป้าๆสุผู้สุคนซื่อๆดอกค่ะ
อืม
นี่
ครับ
เพิ่นหลับนะคะหลากะ ถ้าเพิ่นตื่นนี่ สุดยอดเลยค่ะ พี่น้องให้ทั้งคลิปค่ะ เด็กหน่อยนะคะถ้าตื่นแล้วให้ทั้งคลิปเพราะว่าตื่นไหมเนาะแม่เนาะนั่นล่ะ พอดีเขาหลับนะคะ เอามาให้ พี่ๆแม่ๆป้าๆเมืองถามหากันหลายคนนะคะ ในคลิปเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนที่จากกันไปล่ะก็ฝากเอาฝากเด้อพี่น้องฝากของจริงของจังนะคะ อุดหนุนน้อง YouTube ในเด้อพี่น้องเด้อกับแม่ลูกอ่อนพ่อลูกอ่อนกับยายเพิ่นเด้อค่ะ น้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะ สูตรแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสามแถมหนึ่งในราคาเพียงสองร้อยหกสิบเก้าบาท จัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินแล้วก็ขนมจีนแป้งสดนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดตากด้วยแดดธรรมชาติด้วยค่ะพี่น้องจ้าซื้อสามแถมหนึ่งเช่นกันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท จัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ แล้วก็น้ำปูนะคะกระปุกละยี่สิบห้าบาทเด้อขนาดเจ็ดสิบกรัม ผู้ใดสั่งร่วมกันกับมื้อนี้ข่อยกะจัดส่งฟรีเด้อค่ะพี่น้องจ๋าไม่คิดค่าส่งเพิ่มนะจ๊ะเอาสำหรับคลิปนี้ สี่คนสี่วัยนะคะพี่น้องจ๋าไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า